ถ่ายคลิปอะถ่ายระวังด้วย
ทำไม ไอ้เอ็งลงมาก่อนไอ้วัยรุ่นอะไรอะ วัยรุ่นตุรกีหรือเปล่าวะ <laughs> สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนแหม กระดม ไอ้วัยรุ่นเมื่อกี้มันบอกว่าให้ถ่ายคลิปให้ระวังหน่อย ไอ้วัยรุ่นอะไรไม่รู้อะ มันบอกให้ถ่ายคลิปให้ระวังหน่อยวะ <laughs> ไม่รู้ระวังอะไรนะ โอ้ยยับ ไม่รู้อะ วันนี้ ผัวกับเมียมาด้วยกันเลยครับ ไปไหนไปด้วยกันครับสองคนนี้ สรมอใหญ่ เอาตามติดชีวิตรถดำครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับรอบนี้จัดหนัก ได้ขับแน่ไหม อาชีพเก่านะ ฮะ อะไรนะ ลืมวิชาหมดแล้วเหรอ ลืมวิชาหมดแล้วครับสลอ วิ่งถ่ายคลิปอย่างเดียวครับ อ่ารอบนี้เจ้าม้าขาวน่าจะเอาไปเทให้ ศูนย์ กักตัว นะครับผู้ป่วยโควิดนะครับ รอบนี้ จัดไปเยอะๆครับเต็มกล่องนะครับ ก็ จากที่ผมได้ขับและสัมผัสนะครับ หลังจากที่ม้าขาวเกาะโบนะครับ ก็ขับดีกว่า ไม่เกาะโบนะครับรอบมาเร็ว แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ ขึ้นเนินนี่สบายๆแบบไม่อื้อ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 นะ ถ้าใครขับรถก็จะรู้ครับว่าอื้อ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 คืออะไร นะครับ คือน้ำมันสำลัก <laughs> อ๋อ โอ้ ความร้อนก็ปกตินะครับไม่ร้อนนะครับ ปกติขึ้นเนินนี่ความร้อนต้องขึ้นแล้วนะครับแต่นี้ไม่ขึ้นนะครับปกติ โอ้บริษัทดินด่วนตามกันมาติดๆเลยครับ น้องใหม่เราก็ยังไม่เสร็จนะ ไกลแล้วครับ ยังเหลือไปทำสีอีกเด้ อนาคตจัดแน่นอน น้องมะนาวเกาะโบแน่นอนนะครับ ก็ จัดโบคู่เลยนะ ไม่รู้ดีหรือเปล่านะ โอ้ ใส่จมมาหรือเปล่าเนี่ย ดูครับ กี่เที่ยวแล้ว ฮะ กี่เที่ยวละ สิบห้า อะไร เอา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 โอ้เอาเอาเอาหาเรื่องกับดินอีกอันนี้ รอบนี้น่าจะ จัดหนักครับไปศูนย์ กักตัวผู้ป่วยโควิดนะครับ ผู้อันตรายเนอะโรคนี้นี่ผมเห็นข่าว ตายตามท้องถนนไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะ นะบางข่าวเขาก็ว่า อะไรนะ เอ่อสร้างภาพ หรือว่าอะไร นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ บางข่าวก็จริงบางข่าวก็สร้างภาพ นะครับ เออมันเป็นยังไง นะครับก็ ดูแลรักษาตัวเองดีๆครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับ โรคนี้รักษาเอ่อหาอยู่นะ ก็ หายมาหลายคนแล้วครับแต่ถ้าใครอาการหนักจริงๆก็ไม่หายนะครับ ต้อง ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ โรคนี้ใครแข็งแรงไม่น่าจะติดนะ ฮะ
เหลือเที่ยวละร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ อยากได้โบไหม เอาไหมโบ ฮะ เอา เอาไหมอะ โบสาวมัธยมอ่ะ <laughs> โอ้ บอยเสียชื่อหมดเอง โอ้ แต่ทางมันเละด้วยแหละหนืดด้วยครับ โอ้ยไม่ไหวครับ ไป ไม่ไหวจริงป่ะ ไม่ไหวจริงเหรอ ขนาดนั้นเลยนะ โอ้ยไม่ไหวจริงว่ะ ดินนี้หนักด้วยดินเปียกครับ เออโอ้ กันชนกันชนไหม ไม่ได้หรอกเออลงมาด้านมา ใส่เยอะด้วยหรอ แต่เห็นไหมไอ้ม้าขาวก็เยอะนะ แต่มันมีโบไง
มันต้องคันนี้ด้วยแล้ว
ติด
แล้ว
โบคู่
สองเทื่อแล้วครับของเมื่อไม่โคมา
เดี๋ยวจัดโบคู่ เดี๋ยวจัดโบคู่ โบโบ โบเดียวมันเชยแล้ว โอ้ เดี๋ยวตรงนั้นแหละ โอ้ยกันชนหักแล้วบอย โอ้ ยับ
อะไรแต่งโบนี่ก็
อันนี้ก็เต็ม
เอาไปเทไหน
บริษัท บริษัทดินด่วนเต็มหมดเลย
ไปบริจาค
ไปสายสองใต้ศูนย์กัก ศูนย์กัก อะไรนะผู้ป่วยโควิด
ไปบริจาควะ
ไม่บริจาคซื้อเขาซื้อ
จักบาท
แต่เราใส่ให้เขาเยอะไง
อ๋อ
เที่ยวร้อยหกสิบ
ค่าวิ่งนะ
ใช่ กันชนต่ำกว่าม้าขาวอีก
เนี่ยนะ
สายหมอบ
ทำกันชนยื่นนะน่าจะสวย นี่กันชนที่มันสวยแล้วนะไม่ต้องเอาไฟใส่นะ
ฮะ
กันชนมันสวยเลย
ถ้าเราไม่ใส่ไฟมันไม่รับข้างบนไหม
ไม่
อืมมันเลยต้องใส่
ไม่กันชนมันสวยเลย
ทำสีกี่วันเสร็จ
ไม่รู้ เห็นเท่าแก่ไปโรงพยาบาลแล้วแต่ไม่รู้เป็นไรกัน ไปตรวจโควิดอยู่
อ๋อก็จอดรอกันเท่านั้น
ไปสามคันบอก
ไปสามคัน อู้สายสองใต้นู่น ไกลนู่นดูขึ้นเนินไปนู่นอีก เนี่ยเป็นอย่างงี้เป็นเสียงอะไรกระดุม
ไหน
เนี่ย เสียงเคเคแค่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 
เสียงว่าเสียงวาวเคกเลย
ฮะ
ว่าวาวมันเคก
จริงเหรอ เสียงวาวเหรอ
ไปสระแก้วมาเนี่ย
ไม่ไปครับ
ไม่ไม่ไป เขาวิ่งไม่ได้บอกอยู่
วิ่งได้แต่ว่าคนขับเรามันไปไกลบ้านมันคิดถึงเมีย ไอ้ยักษ์อ่ะน่าจะสบายสบายแหละสองสี่ศูนย์ สิ้นเดือนแล้วครับวันนี้หวยออกเออหวยออกอะไร หวยออกอะไร ฮะ หกเก้า จริงเหรอ ซื้อหกศูนย์ออกหกเก้าไหม น้องมะนาวต้องโดนโบแล้วงานนี้ ไม่ไหวเลยครับ สู้เจ้าม้าขาวไม่ได้ละ โอ้จัดหนักครับ ไป อู้โหดเหมือนกัน เออเหยียบหน่อย โอ้โหขึ้นจอจอ เหยียบ เหยียบโอ้โหไอ้ยักษ์ยังไม่รอดแม่ โอ้โห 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 ถอยเน็ตไอ้ มันขึ้นจอจอแล้วหักศอกไหม อืม เออ โอ้ โหดร้ายมาก นี่ครับดู ดูสภาพดินดิ ลื่นๆเฮ้ยช่วยมาโกยหน่อยเด้อ โอ้ ไปแล้วครับ บริษัทดินด่วน สามคันนะครับ ไปศูนย์ กักกันผู้ป่วยโควิดนะครับ เอา ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ช็อตเด็ดมากครับเมื่อกี้ น้องมะนาวกับเจ้ายักษ์ แต่บ้าขาวเนี่ยไปสบายๆเลยวะ โปะหน่อยโปะหน่อย เออ เอา ทำทางหน่อยสิเออ ไอชูชอบทรมานรถครับ <laughs> เอาคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมกับทีมงานโชว์หนึ่งนะครับ